สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพามาชมกิจกรรม Open Class Quarter ที่สอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม Let's go!
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งชื่อหน่วยเที่ยววัยทีน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองชื่อหน่วยหลงทัวร์ สัปดาห์ที่หนึ่งพวกเราได้ช่วยกันตั้งชื่อหน่วย และเขียนสิ่งที่รู้แล้วสิ่งที่อยากรู้ สัปดาห์ที่สองพวกเราสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประเทศต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายโดยทำเป็นแผ่นพับ สัปดาห์ที่สามพวกเราศึกษาเรื่องเขตเวลาแต่ละประเทศ และจัดทำโมเดลระบบสุริยะจักรวาล สัปดาห์ที่สี่พวกเราค้นสืบค้นข้อมูลการกำเนิดประเทศต่างๆ โดยสรุปเป็นไทม์ไลน์ สัปดาห์ที่ห้าพวกเราสืบค้นข้อมูลเทศกาลประเพณีของแต่ละประเทศ แล้วทำเป็นการ์ตูนช่อง สัปดาห์ที่หกพวกเราสืบค้นข้อมูลระบอบการปกครองและระบบเศรษฐกิจในแต่ละประเทศ สัปดาห์ที่เจ็ดพวกเราแบ่งกลุ่มกลุ่มสืบค้นข้อมูลความขัดแย้งระหว่างประเทศ และสรุปเป็น short note สัปดาห์ที่แปดพวกเราแบ่งกลุ่มสืบค้นข้อมูลและจัดทำคลิปสารคดี สัปดาห์ที่เก้าพวกเราถอดบทเรียนที่ได้เรียนรู้ทั้ง quarter สัปดาห์ที่สิบพวกเราได้นำเสนอความรู้โดยจัดนิทรรศการ เรามาชมบรรยากาศกิจกรรม Open Class ของที่ม หนึ่ง กันเลยครับ
ที่หกครับผมได้สืบค้นระบบการปกครองและระบอบเอ้ยขอโทษครับ ผมได้สืบค้นระบอบการปกครองและระบบเศรษฐกิจครับขอบคุณครับสัปดาห์ที่เจ็ดครับเราได้ศึกษาความขัดแย้งระหว่างประเทศ คุณผู้ชมครับไปมาจากอเมริกาใต้ครับยกมือขึ้นครับ คุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
เล่นของบรูไนคือเสือกินวัว ผู้ผู้เล่นจะต้องตกลงกันว่าใครเป็นเสือใครเป็นวัว และผู้เล่นที่เหลือจะทำการจับมือกันเป็นวงกลม เสือจะอยู่นอกวง วัวจะอยู่ในวง เสือจะต้องฝ่าวงเข้าไปเพื่อจับวัว วัวจะต้องรีบออกมาจากวงเพื่อให้ไวให้ไวที่สุด ผู้เล่นที่จับมือกันเป็นวงกลมจะต้องพยายามกันเพื่อไม่ให้เสือจับวัวได้ ถ้าเสือจับวัวได้นั่นคือสิ้นสุดเกมค่ะ
ใช้จ่ายที่จำเป็นคิดก่อนใช้ และใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น วางแผนการใช้งาน วางแผนการใช้เงินในชีวิตประจำวัน วางแผนการออม เช่น การออมเพื่อซื้อของที่อยากได้หรือของที่จำเป็นครับ
ความรู้ใหม่ พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม อาหารที่ขึ้นชื่อ วิถีชีวิต หรือ อาหารหรือที่พักที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ
ความขัดแย้งระหว่างประเทศสามส
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองชื่อหน่วยซอมบี้ผู้สร้างสารอาหารแปรรูป สัปดาห์ที่หนึ่งพวกเราช่วยกันตั้งชื่อหน่วยและเขียนสิ่งที่รู้แล้วและสิ่งที่อยากรู้ สัปดาห์ที่สองถึงสามพวกเราศึกษาเรื่องจุลินทรีย์ในอาหาร สัปดาห์ที่สี่พวกเราสืบค้นวิธีการทำซอสมะเขือเทศและแบ่งกลุ่มทำอาหาร สัปดาห์ที่ห้าพวกเราศึกษาความแตกต่างของจุลินทรีย์ของพืชและสัตว์ สัปดาห์ที่หกถึงเจ็ดพวกเราศึกษากระบวนการทำงานของจุลินทรีย์ที่มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงร่างกายของมนุษย์ สัปดาห์ที่แปดพวกเราศึกษากระบวนการทำงานของจุลินทรีย์ภายนอกและภายในร่างกายของมนุษย์ สัปดาห์ที่เก้าพวกเราถอดบทเรียนที่ได้เรียนทั้งรู้ทั้ง quarter เรามาชมบรรยากาศกิจกรรม Open Class ของพี่ม สองกันเลยครับ
ดังนั้นผอเอาภูทงยัดใส่ในของนี้ เอาเกลือใส่น้ำเต้าข้าวใส่ฟักไส้ออก น้ำเต้าข้าวก็ภูทงก็เป็นปลาร้าได้ หรือเปล่า ไม่เป็นนะภูทง โอ้ยเบียร์เลย เอาเบียร์กินจริงจริง โอ้โห
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามชื่อหน่วย Fight for Dream สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสามพวกเราได้ตั้งชื่อหน่วยและทำ สิ่งที่รู้แล้วและสิ่งที่อยากรู้ปฏิทินสิบสัปดาห์ คิดคำถามสิบห้าคำถามเกี่ยวกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จและหลักการ Why How What สัปดาห์ที่สี่ถึงห้าพวกเราได้ศึกษาแบบแผนพฤติกรรมของตนเองและโดยการทำทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันถอดบทเรียนคนสู้ชีวิต สัปดาห์ที่หกพวกเราพวกเราได้สืบค้นเกี่ยวกับสังคมและสิ่งแวดล้อม สัปดาห์ที่เจ็ดถึงแปดพวกเราได้ทำไทม์ไลน์พัฒนาตนเอง สิบสี่ วัน และเป้าหมายของตนเองระยะใกล้ระยะกลางและระยะไกล สัปดาห์ที่เก้าพวกเราได้สรุปกิจกรรมจิตอาสาที่ได้ไปทำที่วัด สัปดาห์ที่สิบพวกเราถอดบทเรียนที่ได้เรียนรู้ทั้ง quarter และนำเสนอความรู้โดยจัดนิทรรศการ เรามาชมบรรยากาศกิจกรรม Open Class ของพี่ม สามกันเลยครับ
ครับ ความที่เป็นอาชีพของผมก็ต้องเป็นครับ ปวส สาขานักตรวจครับ ก็จบปริญญาตรีที่สามครับ การถึงจะเป็นกบฏ ได้เพราะ มีการคำนวณอัตราส่วนอัตราระยะทางครับ ก็ทำแผนที่ครับ
นะครับ ผมอยากเป็นอาชีพนักฟุตบอลครับ ทำไมถึงอยากเป็นเพราะมีไอดอลครับ เป็นตามไอดอลครับ โรนัลโดครับ
สวัสดีครับผมเป็นอาชีพนักดนตรีครับเหตุผลที่อยากเป็นเพราะว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองรักครับ ตอนแรกที่เล่นก็อยากเล่นเพื่อความเท่เฉยๆครับ พอเล่นไปเล่นมาก็ มองมันเป็นความรักแล้วครับผูกพันกับมันแล้วก็ต้องหยิบมันมาเล่นทุกวันครับ
ก็เลยเล่นแต่ดนตรีเรียนไม่ต้องเรียนเลย
เรียนด้วย
Wow! Wow!